ไอ้สัส
กูมีเหล็กขนาดนี้ทับของพ่อมึงตายเลย
จริงเหรอจริงจริงจริง จริงจริง
จริงดิครับน้อง
แต่ว่าทับตายระวังไม่มีศักดิ์ศรีเลย
เออ จริงจริงเห็นด้วยเห็นด้วย
พูดอย่างนี้ กูทวงความยุติธรรมคืน
อืม
ส่วนความศักดิ์ศรี
กูสงสัยว่าทำไมเรากินทรายไม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ความจริงก็กินได้นะเว้ย
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะอย่าลืมถ่ายต้นไม้นะ หรือว่ามีกูคนเดียวอะ
โหชิลืมถ่ายต้นไม้กูจะถ่ายพรุ่งนี้เช้าแล้วจะไปส่งครู
ต้นไม้พวกมึงเป็นไงวะกูอยากรู้อะมึงส่งไปให้พวกกูดู
ต้นไม้กู
มึง
ต้นไม้กูตั้งเดย์ใหญ่มาก
มึงส่งไปดู
ไอโฟมมึงอยากเห็นใช่ปะมึงอยากเห็นใช่ปะไอโฟมอยากเห็นแน่ใจนะ
ต้นไม้ ต้นไม้กูสูง15 เซนไอ้เหี้ย
ไอโฟมมึงแน่ใจมึงอยากเห็นต้นไม้กูใช่ปะ
โปรเจคเตอร์
ไม่รู้ว่ากูปลูกหรือเปล่าอะมันไม่ใช่อ่ะ
มึงโปรเจคเตอร์เหรอ
ก็มันแบบมันไม่ใช่ต้นไม้อะ ไอ้เสี่ยมึงปลูกต้นไม้จริงปะมันมึงปลูกต้นไม้เหรอ
ปลูกต้นไม้ปลอมเหรอ
เหี้ย เสีย มึงไปไม้เถื่อนเหรอวะ
มึงเฟกเหรอ
ไปไม้อิตาลีอ่ะ
มันกูโคตรหนักอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นเฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยแย่แล้ววะ
แต่ต้น
กูไม่มีทานกูเด็กขาดทาน กูมันเด็กไม่เอาทาน
ไอ้ต้นกูมันลำต้นเล็กนิดนึงแล้วมันสูงสูงแบบสูงจัดๆอ่ะแล้วมันแบบตรงนะมันแบบมันไม่โค้งไม่งออ่ะ ไอ้เหี้ย
เฮียตรง
แล้วมันก็ยาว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 อยู่อย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย
ตังเด
กูไม่รู้มันจะยาวไปถึงไหน
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอทำไมไม่ดีอะ
กูกลัวมันหักไอ้เหี้ย
ไม่ฮักต้นมันดีอยู่แล้วต้นมันดี
พรุ่งนี้ เดี๋ยวกูถ่ายส่งครูปุ๊บกูหักเลยไอ้เหี้ย
ไม่ฮักดี
กูเด็ดเอาไปแดก
ไอ้มึงดูทั่วไปดิต้นไม้กูไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเด็ดเอาไปทำผักบุ้งไฟแดง
มึงดูต้นไม้กูดิไอ้กับ
ไหนว่าต้นไม้มึง
รู้ว่า
<laughs> กิ่งก้านสานขา ต้นไม้คุณกิ่งก้านสานขาแต่ไม่เสีย
ต้นไม้กูแม่ง มันไม่อยู่บนโลกแล้วเพื่อน
ไปเลยเว้ย
หักด้วยเหรอ
มันไม่อยู่บนโลกนี้แล้วเพื่อน
กูตอนเนี้ยกูวางแผนนะเล่นไมค์ครับกูใช่ไหมกูอยากจะไปตึกกูอยากไปถล่มตึกให้ได้อะมัน ไม่ได้นะป่ะ คือครั้งก่อนอะกูโดนถล่มอะมันไม่ได้แล้วป่ะ
นี่แหละมั้งไอ้เหี้ยแม่งน่าจะอ้วนเหมือนเกมมั้ง
อุ้ยอุ้ย
เออ
ไอ้สัสถ้ามัน
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้
เรียกมาแดกมหาทูตไปเหรอ
อุ้ยอุ้ย
เหี้ย
อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มาแดกมหาทูตมันใหญ่เท่าไหร่วะ
เออ
กูขอให้ใครช่วยเนี่ย
เออ
อุ้ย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  เฮ้ยไอเสือกูไหววะมีปืนแล้วไหววะ ไม่ต้องแอคแล้วมั้งเนี่ย พี่มันเฟี้ยวพี่มันหล่อ เฮ้ยเดี๋ยว
ครับ ครับครับครับ
อ้าวน้อง
ฮะ ทำไมกูลงแล้ว damage มันแค่40,000
เฮ้ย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 จะตาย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 
ไอ้เหี้ย What the fuck
จะตายจริงเฮ้ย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 ซอมบี้ใช้ธนูเป็นเฮ้ยฉลาดฉลาดเออ
damage 3 กูโดนเหี้ยเหรอวะ เฮ้ยกูว่าไม่เป็นดี
เฮ้ย
เมื่อไหร่กูจะได้แบบ
เฮ้ยโอ้โอ้ย ช่วยด้วย
เหรอ
ไอเสือ
เหรอบอก
โอ้ยเฮ้ยใช้ธนูเป็นไม่ใช่ธนูเป็น
เอาบอก
ตายเพื่อนตายเพื่อน
กระสุนมีแค่6 นัดน้อยจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยพิชิตได้แล้วว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยมาแล้วเสือ
เข้ารู้สึกไงวะวางตัวเหี้ยไม่ได้
เฮ้ยกูว่าครั้งนี้มาว่ะเฮ้ยครั้งนี้มาว่ะจริงครั้งนี้มาจริง
เกมกากเล่นไม่ได้เหี้ยวางตัวไม่ได้
อย่าอย่าอย่าพวกซอมบี้หน้าโง่อย่าอย่าเฮ้ยเอาว่ะพิชิตได้แล้วว่ะภูมิใจเนาะ เอาลูกกล่องเนี่ยเลยโอ้โหโอ้โห
แต่ทีตรงนี้
กูสบายใจ โอ้โหมาเต็มเลย
ไม่ต้องการได้เหรอวะ
กูซอมบี้มันเยอะปกติว่ะกล่องนี้มีอะไรกล่องนี้มีเชือกขอเชือกแล้วกันนะเชือกจำเป็น เฮ้ยนี่โห เฮ้ยชุบปั๊บปั๊บโอ้โหสเต็ปรีเฟกโคตรไป เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนเข้าเต็มเลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย อสูรอสูร
เออเออ จงชังชิงสิงชงชิงชังชา
กูว่ากูเจออสูรแล้ววะ
ใครออกวะไอ้บุ๊กไอ้เนี่ยโดนแม่ด่าใช่ปะ
ชง สิงไอ้บุ๊ก แม่ตามไปอาบน้ำ โดนไล่ไปอาบน้ำ
เฮ้ยโอ้โหรู้แล้วอยู่ไหนกันโอ้โหโอ้โอ้
ก็ว่าอยู่ว่ากูเหม็นใครไอ้เหี้ย
แหม เพราะว่าไอ้เหี้ย
โอ้อย่าอย่าทำแบบนี้
สร้างอย่างเงี้ยมัน
คิดออกแล้วเสือเราจะทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ไปกูว่านะเราควรทำเครื่องบินไว้เสือ คิดว่าดีไหม
เครื่องบินมันมาสร้างสรรค์ขนาดเลยเหรอ
เออดิ
โอ้สร้างสรรค์มากเลยเพื่อนกูไม่เคยเห็นเลยสร้างสรรค์ขนาด
โอ้ย จะไม่สร้างสรรค์ยังไงมันสร้างสรรค์สุดแล้วเครื่องบินเนี่ยโอ้โหมึงคิดไปเลย ไอ้ต้นไม้กลางหมู่บ้านที่กูตัดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ก็ได้ไปตัดก็ได้
เพราะกูไม่ให้ตัด
แล้วมีต้นไม้ที่อื่นอีกวะ แล้วไอ้หมู่บ้านที่เราอยู่เป็นเกาะทำไงดีวะ จะทำยังไงดี
ใช่เหรออ๋อเออ
ต้นไม้ก็ไม่มีสักต้นหนึ่ง แถมไอ้เกาะไอ้ เรียกว่าอะไรนะ ตึกของเราก็เป็นเกาะเหมือนกัน ดังนั้นก็สรุปได้ว่า ชิบหาย เฮ้ยคิดออกละ เฮ้ยโอ้โหแต่วิลเลเจอร์บ้านมันโบเลยอะ แล้วกูเป็นคนดีด้วยไงคือแบบไม่อยากทำให้บ้านคนอื่นโบอะ คือทำไงดีวะเสือ
จริง
ดีก็เกิดเพลิงอัคคีขึ้นอ้ายไม่รู้เลยมันเกิดได้ยังไง โอ้ไม่รู้เลยจริงๆไม่รู้
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
ไม่รู้สิคะทำมันอยู่ดีก็เกิดอุ้ยใครไม่รู้วางทีไว้กลางบ้านใครนะ
เสียตากยาสุ่ม ไอเสียตอนแรกกูเห็นคนกด W W คนเยอะไอ้เหี้ยมึง ไอเสียแหลกวะ
นะโอ้ไม่ค่อยแหลกอะแต่ภาพมันดินน้ำมันมากเลย
เออกูก็เห็นเป็นดินน้ำมันเนี่ยไอ้เหี้ยแบบ Free Fire อะไอสัตว์ low graphic อะ super low graphic
อืม
มึงดูอนาคตดิว่าเสือไอโฟมกูมาแล้วว่ะ
ไอเสียเวลาก็ตัว
ไป
นี่ไอเสียเริ่มแล้วเริ่มแล้วดูทางดูทาง เฮ้ย
ไม่
ดีอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวลา
นี่มันหมายความว่าไงเนี่ยทำไม ช่างแม่ง เอาแล้วว่ะตุ๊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 โห เสียงสมจริงวะ สมจริงไงเพื่อนๆ
ฟังเพลง Murder It
กูจำได้ว่าเมื่อกี้กูเจอกับ
รถไฟแทททูคัน
อสูรกันตรงนี้ เฮ้ยนี่ไงอสูรโอ้โห เจ้าแห่งปฐพีเจ้าปฐพี
อ่า
monster ทำลายล้าง เฮ้ยเฮ้ยค้าง monster ค้าง เอาแล้วว่ะเฮ้ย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  ว่ายน้ำเร็วด้วย ไม่สู้ไม่สู้ไม่กลัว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 มาก บ้าตัวอะไรเนี่ย มึงกำเนิดเพื่อทำลายล้างโลกเหรอวะ
นี่ไง ขับมา Baby มีแค่เธอ Baby แกม ไอ้แกมนี่เรียกเป็น Baby ได้ปะ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลย ถ้ามึงเรียกเบบี้ แล้วกูเรียกว่าอะไร
<laughs> อะตอม ลองเป็นอะตอมดิ
<laughs> กูเชื่อตอม
ที่เล็กที่สุด แล้วว่าเล็กกว่านี้คุณได้จะเป็น
มึงก็เป็นไอ้นั่นแหละมึงก็เป็นไอ้วนรอบอะตอมอะ
ยิ่งกว่าเล็กยิ่งกว่าอะตอมคือที่อะไร
ก็ที่มันเป็นสิ่งวนรอบอะตอมไง
เออใช่
ก็ตอม
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เอา เอาตื้อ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 พี่ชายพี่ชายพี่ชายโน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 พี่ชาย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 เดี๋ยวเราคุยกันได้พี่ชายพี่ชายพี่ชาย กด L กด L เพื่อออกกด L เพื่อออกกด L เพื่อออก โอ้ โห
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เป็นไรเฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
ไอ
เป็นไรอ่ะ
เอ๊ะ
เสือเป็นไรอ่ะ
ก็เป็นมึงไงกาฟิลเมื่อกี้มึงทำเสียงกูเลยทำเสียงตาม
เอาใหม่นะเมื่อกี้มึงไม่ตรงเว้ยมึงต้องทำเสียงอย่างนี้เว้ย
อย่าอ่อนเลย
ไอ้ มึงชาติตายแหละคุณพ่อเอ้ย
รอ
คุณพ่อ
ฮะ น้องเก่งตายอ่ะโอ้โคตรฉลาดสมองโคตรเบรน
คุณพ่อคุณพ่อ มึงดูในส่วนตัวดิโป
เฮ้ย โอ้ ผ่านมาแล้วสักทีหนึ่ง มีไม้ใช้แล้ว
มันกดผิดเหรอวะไอ้ยกูว่ามันตั้งใจว่ะไอ้เหี้ย
มันบอกว่ามันบอกว่าอะไรวะมันบอกว่าหงิดไอเซนไม่ออกสักทีเลยประชดเลยประชดไอ้นี่
เฮ้ย
ประชดแรกมา 100 อัน
สัตว์ 100 101ไอ้เหี้ยคนเยอะนะไอ้สัตว์
500,000 500,000
กูจะทำของกับเอ็ดกับเอ็ดกับเอ็ดพ่อ
เหี้ย 1 ใน 500,000นั้นอาจจะได้ไอเซนก็ได้ใครจะรู้
นั่นดิ
ไม่เสียงแล้วสังหรณ์ไม่ดีเลยวะ เฮ้ยเวลาสังหรณ์ไม่ค่อยดีวะ
แต่ takedown นี่คือต้องฆ่าหรือว่าทำ damage วะ
ฆ่าเพื่อนเอ้ยทำ damage ก็ได้ แต่ว่าต้องตาย
ลางสังหรณ์ไม่ดีวะ
ว่าทำไมไม่ถึงไม่ดี
ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลยวะ
เหรอ
ทำไมอ่ะแล้วมันทำไมอ่ะเอ้ยทำไมมันถึงไม่ดีอ่ะ
ก็เสียงมันดังหลังบ้านกูอะดังคอก คอก คอก
เสียงแม่งวะ
พี่ไม่เชื่อ
ไอสัตว์เสียกู
หรือว่าแม่มึงนอน
<laughs> กูเล่นเกมไอ้ควายเอ้ย
อ๋อแต่มึงอยู่อะไรวะทุกคนเห็นได้ ใช่ปะ
ไม่ทุกเกมไม่ได้กูอยู่ในห้องตัวเองกูโคตร โคตร introvert
ฉันคือเงา
ออกไป
ไอเสือ
หืม
เสือไอสันเล่นโอสุ
ฮะ
เออ ดูดิ เราแท็กมันดิ
คือว่าไอ้เหี้ยแม่งเล่นกู
มัน 1-1ได้อะไอ้เสือมัน1-1ได้อะลองอะ
เนี่ยเอาหนึ่งหนึ่งกูละ
มันหนึ่งคือเวลา1-1ใช่ปะ
กูว่านะ
สมมติอีกฝ่ายหนึ่งอะกดจนแบบมัน จน
พอละ
กดจนแบบยังไงอะจนแบบคะแนนมันห่างกันแล้วใช่ปะแล้วอีกฝ่ายหนึ่งอะแบบคะแนนห่างกันมากอะแต่อีกฝ่าย